ก็ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ เส้นนี้รถเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแมคโครนครปฐมนะครับ พี่ใหญ่มาแล้วครับ นี่แหละครับต้องรอ ขอบคุณพี่ใหญ่นะครับ ถ้าไม่มีพี่ใหญ่นี่ดูแล้ว ยิ่งถ้าเป็นป้าขับหรือว่า ไอ้นี่หน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ไปนะครับ ไม่รู้ผมก็จะได้ไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ยาวอยู่เหมือนกันนะครับ พี่ใหญ่น่าจะบังให้ได้แค่ประมาณนึก พี่ใหญ่มา2คนครับ โอ้โห ได้ไปแน่ครับแบบนี้ ขอบคุณพี่ใหญ่มากนะครับ 3คันเลยครับ บางครั้งถ้าเราเป็นรถเล็กงี้เขาก็ไม่ค่อยจอดนะครับ ยากครับที่จะจอดนะครับ ยิ่งถนนพวกสายเอเชียหรือว่าอะไรงี้นะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วไม่ได้ไปแน่ครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ พี่ใหญ่ก็บังให้แล้วนะครับไปครับ ขอบคุณพี่ใหญ่ทุกคันเลยนะครับ